วันนี้เดี๋ยวJEveพามาชม Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ เป็นจอที่เปลี่ยนสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะนี่เลยสี่ประตูตัวเตี้ยของเรานะคะ สีเทาดำคันนี้นะคะ แต่ก่อนจะไปดูภายในที่เจ๋งๆนะคะ เดี๋ยวดูภายนอกก่อนว่าคันนี้ใส่อะไรมาบ้าง เริ่มจากตัวล้อเลยค่ะ ล้อตัวนี้ใส่เป็น TE37 นะคะออฟลึกนะคะ แล้วก็ปั๊มโลโก้สีแดงนะคะ ครอบดุมดำน็อตดำแล้วก็ครอบเบรกก็ดำดำเงาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จัดไปแบบดุๆเลยนะคะ ส่วนสเปคยางหรือซีรีส์ยางคันนี้นะคะ เอาไว้สำหรับบรรทุกนะคะ เพราะว่าเจ้าของรถเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะ เป็น 255/50 ค่ะ เอาไว้บรรทุกได้เลยค่ะ มา เดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา ต้องแอบกระซิบบอกก่อนว่าคันนี้มีเครื่องเสียงนะคะ แล้วเราไม่ใส่ปีแล้ว เพราะว่าเราปรับที่หน้าจอได้เลย แถมจอตัวนี้ที่พี่อีฟจัดให้ใหม่คือจอที่มาพร้อมกับ Apple CarPlay นะคะ หรือว่า Android Auto แบบเชื่อมต่อบลูทูธโดยไร้สายเลยค่ะ ลูกค้าขามา นี่ สุดยอดทีเดียวนะคะ มีไฟส่องเท้าสีฟ้ามาให้ด้วย คันนี้มีเครื่องเสียงหลังเบาะนะคะ เดี๋ยวให้ดูจอสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปฝั่งนู้นก่อน ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ มาดูที่หน้าจอเลยค่ะ พี่อีฟเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ Apple CarPlay ค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีเนี่ยของผ่านจากมือถือของเราที่เรา search ไว้นะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าตัวเพลงที่เราเล่นนะคะ เนี่ยรถบางคันนะคะ อย่างเช่นรถพี่อีฟนะคะ ไม่สามารถ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ แต่คันนี้ทำได้ Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto แบบไร้สาย ซึ่งมันเจ๋งมากนะ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันเจ๋งมากนะคะ ในรถราคาแค่นี้แต่ว่าให้มาขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเดี๋ยวเราไปฟังเครื่องเสียงกันต่อนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้เป็นเครื่องเสียงหลังเบาะนะคะ นี่เราใส่มาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตู้ไฟเบอร์แบบนี้เลยค่ะ แถมอุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่ดังมากๆเลยนะคะ คันนี้ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ เราจัดเบาะหนังมาให้ด้วย เห็นไหมเอ่ยนี่เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำแล้วก็ได้สีเทาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายเราใส่ค้ำแบบนี้ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานอโนไดดูด้วยนะ ดูที่หัวนะ คันนี้เราเน้นสีดำนะ หัวจอยก็เป็นสีดำแถมปลายท่อเป็นปลายคาร์บอนสีดำไปอีกนะคะ แบบนี้เลย สวยงามมากๆ ไม่ดำตรงไหนเอาปากกามาวงซิเราจัดให้แบบดุๆแบบนี้ สุดยอดมากๆสำหรับรถราคา 700,000 นิดๆนะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าพีฟยังมีเหลือไว้ขายสำหรับลูกค้าอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใครที่อยากได้รถก่อนปีใหม่นะคะ หรือว่าจะเอาไว้กลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะ รีบติดต่อJEveโนหนึ่งได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
รับได้ ที่เธอ